nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องเทพองค์หนึ่งที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับการนอนของเราทุกคนเลย เทพ Hypnos หรือ Hypnos เทพเจ้าแห่งการหลับไหลของกรีกนะครับ เราจะมาดูกันว่าเรื่องราวของท่านมีอะไรน่าสนใจ มีแง่มุมไหนที่เราอาจจะยังไม่รู้บ้างครับ
ค่ะ เป็นเทพที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือถึงแม้จะมีบทบาทสำคัญ แต่บางทีก็เอ่อเหมือนถูกมองข้ามไปนิดนึงเมื่อเทียบกับเทพโอลิมเปียนองค์อื่น ๆ ต้องเท้าความก่อนว่าท่านเป็นลูกของเทพีแห่งราตรีนิกส์กับเทพแห่งความมืดอิเรบัสค่ะ ซึ่งสององค์เนี้ยเป็นเทพยุคแรก ๆ เลย พลังนี่แบบว่าโบราณมาก ขนาดซูสเองนะคะ ก็ยังต้องเอ่อเกรงใจเทพีนิกส์อยู่เหมือนกัน แล้วที่สำคัญเลยคือ Hypnos มีฝาแฝดด้วยค่ะ คือธานาทอส เทพแห่งความตาย ทั้งคู่เนี่ยอาศัยอยู่ในยมโลกค่ะ
อ๋อ ครับพอพูดถึง Hypnos เนี่ย ภาพที่คนส่วนใหญ่นึกถึงก็จะเป็นเทพหนุ่มหล่อๆใช่ไหมครับ เหมือนจะมีปีกด้วยอาจจะที่หลังหรือบางทีก็บอกว่าที่ขมับ
ใช่ค่ะ ปีกนี่ก็สื่อถึงการมาแบบเงียบๆไงคะ มาเพื่อมอบการพักผ่อน
ครับ แล้วก็อยู่ในถ้ำมืดๆที่แบบแสงเข้าไม่ถึง
ค่ะ รอบๆก็จะมีดอกป๊อปปี้หรือพืชที่ทำให้หลับได้ง่ายอะไรทำนองนั้น ภาพลักษณ์ท่านจะดูอ่อนโยนมากๆค่ะนำความสงบการพักผ่อนมาให้ทั้งเทพทั้งมนุษย์เลย
ดูอ่อนโยนแต่เห็นว่าพลังนี่ไม่ธรรมดาเลย
ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ถึงจะดูนุ่นนวลนะ แต่พลังของ Hypnos นี่เอ่อต้องเรียกว่ายิ่งใหญ่มาก ท่านมีสมญานามว่าพันดามาเตอร์ แปลว่าผู้สยบทุกสรรพสิ่งเลยนะคะ
โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ เพราะว่าไม่มีใครเลยไม่ว่าจะเป็นเทพหรือมนุษย์ที่จะต้านทานอำนาจการหลับไหลของท่านได้ แม้แต่ซูสเองก็ตาม มีตำนานที่เล่าเรื่องนี้ชัดๆเลย คือตอนที่เทพีเฮรามาขอให้ Hypnos ช่วย
อ๋อ ให้ช่วยทำอะไรเหรอครับ
ให้ช่วยทำให้ซูสหลับค่ะ ช่วงสงครามทรอย เฮรามีแผนบางอย่างที่ไม่อยากให้ซูสรู้
แล้ว Hypnos ยอมช่วยง่ายๆเลยเหรอครับ การทำให้ซูสนี่หลับน่าจะเสี่ยงน่าดู
ครั้งแรกนี่ท่านลังเลมากเลยค่ะ คือกลัวซูสโกรธ เพราะเคยมีเรื่องกันมาก่อน เหมือนเคยทำให้ซูสหลับแล้วโดนเอ่อเกือบจะโดนโยนลงทะเลเนี่ยค่ะ
โหแรงเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แต่พอเฮรามาขอครั้งที่สอง คราวนี้เฮรามีข้อเสนอที่แบบว่า Hypnos ปฏิเสธไม่ได้
ข้อเสนออะไรครับ ถึงทำให้ยอมเสี่ยง
เฮราเสนอเทพีพาซิเทียค่ะ เป็นหนึ่งในเทพีแห่งความงามสง่าหรือชาไรส์ซึ่งบังเอิญว่าเป็นเทพีที่ Hypnos หลงรักมานานแล้ว พอเจอข้อเสนอนี้เข้าไปก็เลยยอมช่วยอีกครั้งค่ะ
โอ้โห แสดงว่าอำนาจของท่านนี่ก็มีขอบเขตเหมือนกัน หรืออาจจะถูกขับเคลื่อนด้วยเอ่อความต้องการส่วนตัวได้เหมือนกันนะเนี่ย มันน่าสนใจนะครับที่เทพแห่งการหลับก็มีเรื่องความรักมาเกี่ยวด้วย
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก มันทำให้เห็นว่าพลังของท่านแม้จะดูเหมือนสยบได้ทุกสิ่ง แต่ก็ไม่ได้มาจากการบังคับเสมอไป การที่เฮราต้องใช้สิ่งจูงใจมาแลกเปลี่ยนเนี่ย มันก็คล้ายๆกับเอ่อแนวคิดเรื่อง soft power เหมือนกันนะคะ คือการใช้อิทธิพลที่นุ่มนวล ความเข้าใจในความต้องการของอีกฝ่าย เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการโดยไม่ต้องใช้กำลัง
อืม น่าคิดครับ แล้วความสัมพันธ์กับฝาแฝดนะครับ ธานาทอส เทพแห่งความตายเป็นยังไงบ้างครับ สองคนนี้
ทั้งคู่ทำงานด้วยกันในยมโลกค่ะ แต่ลักษณะต่างกันชัดเจนเลย Hypnos คือการพักผ่อนชั่วคราว การหลับที่นำไปสู่การฟื้นฟู เหมือน recharge พลัง แต่ธานาทอสคือการสิ้นสุด คือความตายที่เป็นนิรันดร์เลย Hypnos เนี่ยเมื่อถึงเวลาท่านก็จะปล่อยให้ตื่นใช่ไหมคะ แต่ธานาทอสนี่ถ้าจับใครไปแล้วคือไม่ปล่อย ไม่มีการกลับมา
การเป็นฝาแฝดกันระหว่าง การพักผ่อนกับความตายนี่มันชวนให้คิดถึงเรื่องสมดุลในชีวิตเหมือนกันนะครับ เหมือนเป็นสองด้านของเหรียญเดียวกันเลย การพักฟื้นกับการสิ้นสุด
ถูกต้องเลยค่ะ มันสะท้อนวัฏจักรของชีวิตมาก ๆ การยอมรับว่าชีวิตมันมีทั้งช่วงที่ต้องตื่นตัว ต้องลุย ต้องทำงาน แล้วก็มีช่วงที่ต้องพักผ่อน ฟื้นฟู หรือแม้กระทั่งการยอมรับการสิ้นสุดลง การเข้าใจตรงนี้อาจจะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้เอ่อสมดุลมากขึ้นนะคะ เข้าใจว่าการพักผ่อนไม่ใช่เรื่องเสียเวลา หรือความอ่อนแอ แต่เป็นส่วนสำคัญจริง ๆ
แล้วท่าน Hypnos มีครอบครัว มีทายาทไหมครับ
มีค่ะ ท่านมีบุตรกับเทพีพาซิเทียที่ท่านรักนั่นแหละค่ะ เป็นกลุ่มเทพแห่งความฝันเรียกว่าโอเนรอย ซึ่งองค์ที่คนน่าจะรู้จักกันดีที่สุดก็คือมอร์เฟียสที่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ในความฝันได้ค่ะ
โอ้โห เรื่องราวทั้งหมดนี้ ทั้งเรื่องพลัง เรื่องความสัมพันธ์ บทบาทต่างๆ ดูเหมือนตำนานของ Hypnos จะให้ข้อคิดอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะกับเอ่อคนวัยทำงานช่วง สามสิบถึงสี่สิบ ปีได้ดีทีเดียวเลยนะครับ ยุคนี้ชีวิตมันเร่งรีบเหลือเกิน
แน่นอนเลยค่ะ ข้อคิดแรกที่ชัดเจนมากคือความสำคัญของการพักผ่อน อันนี้ตรงไปตรงมาเลย Hypnos ย้ำเตือนเราว่าการนอนไม่ใช่แค่การหยุดพักเฉยๆนะ แต่มันคือกระบวนการฟื้นฟูซ่อมแซมทั้งร่างกายและจิตใจเลย ในยุคที่เอ่อคำว่า burn out นี้ได้ยินบ่อยมาก การให้ความสำคัญกับการนอนหลับที่มีคุณภาพจริง ๆ นี้สำคัญมากค่ะ
จริงครับ แต่ในขณะเดียวกัน ตอนเราหลับนี่เราก็ดูเปราะบางควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะครับ
มันก็เป็นอีกแง่มุมที่น่าสนใจค่ะ การหลับคือช่วงเวลาที่เราเปราะบาง แต่ก็จำเป็น เราต้องยอมปล่อยวางการควบคุม ยอมอ่อนแอลงชั่วคราว เพื่อให้ร่างกายจิตใจได้ฟื้นฟูจริง ๆ มันเหมือนสอนให้เรารู้จักสมดุลนะคะ ระหว่างการตื่นตัวสู้กับงาน กับการยอมรับว่าเออ เราต้องการพักผ่อนนะ ต้องดูแลตัวเองนะ การยอมรับความเปราะบางตรงนี้ได้บางทีมันอาจจะนำไปสู่ความเข้มแข็งที่ยั่งยืนกว่าในระยะยาวก็ได้นะคะ
เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งมากเลยครับ จากเทพแห่งการหลับที่เราอาจจะแค่คุ้นๆชื่อ แต่พอมาเจาะลึกแล้ว โอ้โห มีอะไรให้คิดเยอะเลย วันนี้เราก็ได้คุยกันตั้งแต่ที่มา ลักษณะ พลัง อำนาจ ตำนานสำคัญสำคัญของท่าน Hypnos รวมไปถึงข้อคิดดีๆ ที่เชื่อมโยงกับชีวิตพวกเราในยุคนี้ได้แบบไม่น่าเชื่อเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคำถามทิ้งท้ายที่อยากชวนให้ลองกลับไปคิดกันดูเล่น ๆ นะคะ คือแม้ว่าการนอนหลับเนี่ยมันจะดูเป็นภาวะที่นิ่ง ๆ สงบสงบไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรใช่ไหมคะ แต่เรื่องของ Hypnos กลับแสดงให้เห็นว่าในความสงบนิ่งนั้นอ่ะ มันแฝงพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ไว้ ควบคุมได้แม้กระทั่งเทพสูงสุด ก็เลยอยากชวนคิดว่า เออ แล้วในช่วงเวลาพักผ่อนของเราล่ะ การนอนหลับของเราเองเนี่ย มันอาจจะมีพลังแห่งการฟื้นฟู หรืออาจจะมีศักยภาพอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ที่เราอาจจะมองข้ามไปบ้างหรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณสำหรับมุมมองดีๆ วันนี้นะครับ และขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้ด้วยครับ และพบกันใหม่ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ